ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการย้ายเฟรม นะครับ มันไม่ใช่การย้ายเฟรมธรรมดานะครับ มันคือการย้ายเฟรมแล้วเอามุมกล้องไปด้วยนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าถามเข้ามานะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะต้องอธิบายก่อนว่าโปรแกรมปกติแล้วเวลาเราขึ้น part ใหม่นะครับ โปรแกรมจะสร้างเฟรมให้เฟรมหนึ่งก็คือ absolute frame นะครับ เป็นเฟรมที่ไว้ควบคุมพวกวิธีการสเก็ตต่างๆใน plane x z x y y z อะไรพวกนี้นะครับ รวมถึงควบคุมพวก มุมกล้องนะครับ ว่าตรงไหนเป็น top เป็น front เป็น left เป็น right อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยนะครับ หากเราต้องการที่จะย้ายมุมกล้องเนี่ย มันมี สอง วิธีคือ หนึ่ง คือการหมุนงานนะครับ ด้วยการใช้คำสั่งใน transform นะครับ หมุนงานไปในจุดที่เราต้องการ นะครับ สอง คือการสร้างเฟรมขึ้นมาใหม่ แล้วก็ย้ายมุมกล้องมัน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างเฟรมแล้วก็ย้ายมุมกล้องนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างเป็น บริเวณนี้แล้วกันนะครับ ผมจะย้ายมุมกล้อง top เนี่ยนะครับ มาอยู่บริเวณนี้นะครับ โดยให้มีเฟรมด้วย นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ กด ที่ construction นะครับ กดที่ construction นะครับ แล้วก็กดใช้คำสั่งเฟรมนะครับ เลือกเป็นเอ่อเป็นเฟรมสักตัวหนึ่ง จริงๆ เราสามารถใช้เฟรมประเภทไหนก็ได้ในนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน constraint frame นะครับ เลือกเฟรม เลือก constraint frame นะครับ ผมจะสร้างเฟรมขึ้นมา หนึ่ง ตัวบริเวณนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ เอาตั้งไว้ประมาณนี้ก็ได้ จริง ๆ มันสามารถทำให้เท่ากันทุกด้านได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วผมก็จะคลิกวางไปเลยนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวต้องมาเซตแกนกันหน่อยนะครับ ว่าตรงไหนเป็นแกน x แกน y โอเค เดี๋ยวลองหมุนกล้องมาทางนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเซตแกนนะครับ ผมจะมาดูที่ช่อง rotate ตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ให้แกน Z วิ่งขึ้นก็กดตรงนี้อ่ะตอนนี้แกน Z จะชี้ขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับตรงนี้เป็นศูนย์ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดคลิกถูกนะครับ แกน Z ชี้ขึ้น แกน X ไปทางขวามือ แกน Y น่าจะไปทางบนนะครับ แกน Y ขึ้นไปทางบนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะครับ พอผมสร้างเฟรมขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าผมกดเป็น Perspective View Camera เนี่ยนะครับ มุมกล้องก็จะกลับมาเป็นมุมเดิมอยู่นะครับ ก็คือมุมของตัว Absolute Frame นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการแล้วล่ะนะครับ ถ้าต้องการจะให้ไอตัวมุมกล้องเนี่ยย้ายไปอยู่จุดอื่นนะครับทำยังไงนะครับ วิธีการ นะครับ ให้มาที่เฟรมตัวใหม่ที่เพิ่งสร้างนะครับ กดคลิกขวาที่จุดนะครับ เลือกคำสั่ง Other Hook Compass นะครับ สิ่งที่ควบคุมไอ้มุมกล้องตัวนี้อยู่เนี่ยนะครับ มันคือตัว Compass นะครับ ตัว Hook Compass นะครับ ดังนั้นนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้แหละนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ผมจะย้ายเข้ามาหาตรงนี้นะครับ คลิกขวาเลือก Other เลือก Hook Compass นะครับ ตัว Compass นะครับ ก็จะโดนย้ายมาผสานกับเฟรมที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับถึงจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้มุมกล้องยังไม่เปลี่ยนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมกล้องเพิ่มเติม นะครับ โดยการมาตรงนี้ครับ มาที่เฟรมที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ กดคลิกขวาตรงตรง plane เล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ มันจะมี plane เล็ก ๆ อยู่นะครับ คลิกขวาปุ๊บเราสามารถทำอะไรได้บ้างหนึ่งคือสเก็ตนะครับ เราสามารถที่จะเลือก sketch บน plane เล็ก ๆ ตรงนั้นได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น plane x y นั่นเองนะครับ สองคือการกด View along normal เพื่อปรับมุมกล้องให้มาอยู่ในระนาบนี้ นะครับ เพื่อปรับมุมกล้องให้มาอยู่ในระนาบนี้ จะคลิกขวาที่ตัวระนาบของชิ้นงานเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันระนาบ plane ระนาบกับชิ้นงานเนี่ยมันระนาบเดียวกันนะครับ โอเค จะคลิกขวาที่ plane เล็กๆ หรือคลิกขวาที่ระนาบชิ้นงานก็ได้นะครับ เลือก View along normal เพื่อปรับมุมกล้องนะครับ จากนั้นนะครับเซตมุมกล้องใหม่ครับ ให้มาที่ตรงแท็บ Entity นะครับ ถ้าไม่มีกดคลิกขวานะครับ เลือก Entity นะครับ ที่แท็บดำๆนะครับ แท็บดำๆตรงบนหัวโปรเจกต์ก็ได้นะครับ กดคลิกขวาเลือก Entity นะครับ จากนั้นนะครับ พอเปิด Entity มาก็มาที่ Camera ครับ มาที่ Top Camera ครับ ตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาเลือก Define from View นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องคลิกเลยมากครับ กดคลิกถูกไปเลยนะครับ เอาใหม่นะครับ คลิกขวาที่ Top Camera เลือก Define from View แล้วก็กดคลิกถูก การทำอย่างนี้มันช่วยอะไรนะครับ มันจะช่วยให้โปรแกรมเนี่ยทำการเซตมุมกล้องใหม่นะครับ จากตอนแรกนะครับที่มุมกล้องของตัว Top View เนี่ย มันอาจจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านบนผิวนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับ กดผิด อ่า มันอาจจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นมุมกล้อง Top View ในตอนแรกนะครับ แต่ทีนี้พอผมไปเซต Top View ใหม่เมื่อสักครู่นะครับ มันจะได้แบบนี้มาครับ ก็คือกดคลิกเลือก Top View ที่จุดนี้จะกลายเป็น Top View นะครับ ที่จุดนี้จะกลายเป็น Top View แล้วพอกดเปลี่ยนมุมกล้องเป็น Perspective จุดนี้ก็จะกลายเป็น ระนาบ Perspective นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ ถ้า Absolute ไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดไปนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการควบคุมการเขียนงานด้วยการใช้มุมกล้องจากตรงนี้แทน นะครับ นี่คือวิธีการง่ายมากๆนะครับ วิธีการนี้นะครับสามารถทำได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ กดเซฟวิดีโอตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับ แล้วก็กดฝากติดตามช่อง YouTube โฟร์ดี Corporation นะครับ แล้วก็เพจ TopSolid Thailand ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ